สวัสดีค่ะ วันนี้จะเข้ามาเปลี่ยน email ใน Wongnai Merchant App ต้องบอกก่อนว่าของแอดต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในบัญชี e-payment ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แนะนำให้ทำการยกเลิก Line Man GP ก่อน ซึ่งแอดก็ได้เข้าไปกรอกฟอร์มยกเลิก GP แล้ว ใครยังไม่ได้รับชมเลื่อนหาดูได้เป็นคลิปก่อนหน้านี้ วันนี้จะเข้ามาเปลี่ยน email ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกคลิกเข้าไปที่ Wongnai Merchant App แล้วคลิกที่ตั้งค่า เสร็จแล้วมาที่บัญชีผู้ใช้ คลิกเข้าไปที่บัญชีของฉัน email ที่แสดงอยู่นี้คือ email ที่ใช้สมัคร GP ในตอนแรก แอดได้ทำการยกเลิก GP ไปแล้ว และจะสมัคร GP อีกครั้งโดยใช้ email ใหม่นี้ คลิกเข้าไปที่ email พิมพ์ email ใหม่ลงไป เสร็จแล้วเลื่อนมาที่ด้านล่าง คลิกที่ยืนยัน email จะมีข้อความนี้เด้งขึ้นมา หากการยืนยันสำเร็จ ระบบจะใช้ email ใหม่ในการลงชื่อเข้าใช้ Wongnai Merchant App และรับรายงาน ยืนยันการทำรายการหรือไม่ ให้คลิกที่ยืนยัน